โอ้ยแบบตวง ผักสลัดจะสดอยู่
ผักสลัดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
เออ สลัดก็มาจากสวนบ่หรือจั่งใด
อืม บ่สลัดสลัดอยู่แถวนี้แหละสลัด
โอ้สลัดตลาดตัว
สลัดตลาด
อืม
โชคดีได้เนาะได้มากินของเราเนี่ย
ยิ่งบะ เดี๋ยวไออาปากกว้างอืม
อ่ะอ่าเอาเลย
อืม อืมอืม อืมข่อยนี่เป็นบ่งเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแมงบ่งเนาะ มากินผักปล่อยแน่อยู่เด้
บ้านเฮาคือสิหนาวเนาะ
กินจนลืมหายใจ
บ้านเฮาเป็นตาหนาวอยู่เด้นี่
หนาวอยู่หนาวบ่แห้ง ว้ายมันก็สิแสบมันก็สิน้ำหูน้ำตาออกตัวบาดที่เนี่ย
กินจนลืมหายใจสำลักเลย
<laughs>
จักเมื่อจะซอดละบัด
เนี่ย ยุบ กินแบบยุบค่ะ อู้ยผ่านมาไงยัง นั่น ตามด้วยขนมเส้นพี่น้อง มันแบบเข้ากันแฮงเนี่ย
โอ้ยคุ้มเลยขนมเส้น
ขนมเส้นเพิ่นเหนียวดีดีเนาะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม เหนียวดี
มันมันเป็นบางเจ้าหรือมันคล้ายๆกันครับ
แม่นแม่นมันเป็นบางเจ้า แซ่บจนลืมผัวแล้ว
น้อย โอ้ยแมน
<laughs>
แซ่บ
มื้อมื้อหลังเฮาตำ ใส่กุ้งเนาะ ตำใส่กุ้งแซ่บ
ตำหอย
อืม
มันค่อยๆอยากไป ไปซื้อมา ไปซื้อกุ้งผ่าหลังไว้เรียบร้อยแล้ว เตรียมธุระแล้วว่าน ว่านไปส่งของ สามขวด ซื้อสตรอเบอรี่
ผ่าหลังแล้ว ข่อยมาผ่าหลังเอง ผ่าหลังแล้วก็เฮาแช่น้ำโซดาแหม
เออให้มันมันสีอันนี้นะ
อืม อืมอันนี้แล้วเฮาก็มาตำมันมาใส่ อย่าว่าสั่นว่าสี่เด้อพี่น้องเด้อหมู่ข่อยมันเป็นคนลูกทุ่ง
แม่นอยู่มื้อนี่ล่ะค่ะ
อืมเป็นคนลูกทุ่งค่ะ
ถ้าลูกทุ่งก็ต้องเป็นแบบลูกทุ่ง
อืมลูกพ่อไร่พ่อนาเฮาจั่งซี้ล่ะเนาะ
อืมแม่นโอ๊ยดำดำหน้าย่ำเกี่ยวขาวมันเมดกิน <laughs> คนแท้ค่ะเฮ็ดแต่
อืม
ห่าลางคนว่าเอ้ายายเจ้าคือกินจั่งซี้เป็นเจ้าคือข้อยกินลาบกินก้อยเจ้าคือกินเป็นเอ้าพ่อแม่กูพากินกูกินเป็นเบิดล่ะ
อืม
เพียงแต่ว่าที่เราอยู่กับสังคมแบบใดเราก็ปรับตัวเนาะแต่พื้นเพเราจั่งซี้
ว่ากันบ่ได้ดอกของจั่งซี้มักไผมักมัน
เออ เออโอ๊ยกินไปโลดนี่กินบ่อ้วนนะ
อืมว่าหรอกยาย
เจ้านั่นบ่อ้วนข้อยนี่ติเจ้าว่าแต่ก่อนข้อยบ่ได้อ้วนจั่งซี้เด้อ
อืม อืม
ข้อยน้ำหนักขึ้นเป็นสิบกิโล
เอาเร็วๆ
เอากินตำบักหุ่งแล้วบัดนี้กินของหวานเด้อพี่น้อง
เด้อค่ะ
มาเด้อค่ะเด้อ
ลองเบิ่งนี่ของหวาน
เอายายหมวยเจ้า
ยายทำ
อาซิมเลยเจ้าให้ข้อยให้เจ้าประเดิม
ลองลองลองเบิ่งอิหยังก็บัวลอยยายทำเบิ่งมันเป็นจั่งใดน้อกินกินเบิ่งคำหนึ่งบ่สิกินได้หรือมันสิกินได้หรือว่ากินบ่ได้ลองเบิ่ง
เบิ่งซิมกันนะ เออ เอาเป็นไดเบิ่งหน้ายายหมวยก่อนอ
เว้าบ่เป็นได้จั่งซี้
ืมตั๋วกันบ่นอเบิ่ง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 
เว้าบ่เป็นได้จั่งซี้
ยายหมวยตั๋วบ่นอ
เอาสูตรมาเด้อเอาสูตรให้แหน่เด้อ
โอ้ยคือสิบ่มีสิจอยดอกเด้อข่อยบาดนี้เนี่ยพี่น้องเอ้ย
หนักอกหนักใจ เดี๋ยวก็เลิกเดินลงแฟดบ่ได้อีก
ก็ยังว่าจักหน่อยก็สิจมน้ำบ่ฟูได้บาดทีนี้น่ะมีห่วงยางล่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
บ่บ่ บ่จมจ้ะ
โอ้แบบคุณค่ะแบบอื้อหือสวยสวยดีแต่นอ
เฮ้ยค่ะแต่ใส่ไข่เพิ่มเข้าไปอีก
สิโอกว่านี้เด้เนาะ
มันสิสวยกว่านี้เยอะเลยอาอย่าให้เว้าหลายเด้อกินแล้วล่ะ
อืมแม่นอยู่อืม
คันไผอยากถ่ายคลิปก็ถ่ายผู้กินก็สิกินแล้วล่ะมาเบรกคนกินบ่ได้มันแซ่บ
แม่นโอ้หวานหอมชื่นใจตัว
มื้ออื่นมื้ออื่นน่ะมาใหม่เด้อข้อยสิมาใหม่
เออ เออมื้อ
ค่าค่ารถข้อยบ่ห่วงดอกว่าแหม
อืมตัวเจ้าของเฮ็ดบ่เป็นก็ต้องมากินนำผู้เฮ็ดเป็นตัวยายทำเลาเป็นแม่ศรีเรือนข้อยนี่สายกินเด้สายกินค่ะอืม
กินอิ่มนอนอุ่นหุ่นไม่เกี่ยวจ้ะ
จ้าจ้า
กินอิ่มนอนอุ่นหุ่นไม่เกี่ยวนะคะ
โอ้ยแซ่บหลายพี่น้องมาพี่น้องมาโอ้ยแซ่บอีหลี
อยากบ่
บัวลอยอันนั้นได้อค่ะนี่
อยากบ่ผู้ไทยเอามามามาอยากผู้ไทย
บัว บัวลอยใส่ไอ้มันเด้อมันบ้านเฮาเด้นั่น
อืมว่าอยู่ไม่ได้ไม่ได้กิน
อืม
มันจากสวนเด้น่ะ
อ๋อข้างในมันเป็นมันมันบ่เออรู้สึกมันบ่บ่เห่มือน
แม น
อืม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 
บ่เหมือนบัวลอยทั่วไปเออบ่เหมือนแป้ง
บ่เหมือนแป้งนะ มันนี่ก็มันมาจากสวนนั่นดาบโกยอีกแล้วพี่น้อง
แม่น
ห่วยกินแต่ของดาบโกยตัวเนี่ย
จักหน่อยก็ จักหน่อยก็สิว่าผลิตน้ำตาลแล้ว
อืม
เองก็ถ้าถ้าเขาผลิตน้ำตาลเอง ทุกอย่างก็บ่ต้องหา <laughs>
โอ้ยเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ข้อยสิได้รีดน้ำหนักเด้
ทีนี้เธอก็บ่ต้องกิน
อันคือเก่า
กินคือเก่า
ไปรีดเที่ยวหลังก็ได้ดอก
เติมน้ำ อันนี้ก็เติมน้ำหนักก่อนจะได้ไปต่อได้
อืม
อือฮะ
นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่เด้อเนี่ยสองคนเนี่ย
คุยเรื่องเดียวกันค่ะคุยเรื่องเดียวกัน
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับพุ่นเด้อภาคเหนือพุ่นเด้อมาเจอกันนี่ นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่เด้อเบิ่งไว้เด้อพี่น้อง สมหน้าไปจั่งซี้ล่ะเนี่ยนักสู้
สู้กับไผสู้กับขนมหวานตอนนี้สู้กับขนมหวาน
สู้กับขนมหวาน
<laughs> สู่ก็น้ำตาลค่ะสู่ก็น้ำตาล
อืม น้ำตาลอันนั้นเด้น้ำตาลไอ้ ตาลไอ้นั่นแหม น้ำ
หมดแล้ว อิ่มแล้ว
น้ำอ้อยน้ำอ้อยไอ้บ้านเฮานั่นแหม
อ่อยอ่อยชะลอ
อืม
อืม
หอมบ่
อืมหอมหอม
โอ้ย
อุ้ย
หมดแล้ว
มี
กินแล้วมันมันมันนี่มันไหม
หมดแล้วขอบคุณค่ะ
โอ้ยแซ่บเว้ยแซ่บบ่เนี่ย ฝากกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แม่ใหญ่ถำแหน่เด้อแล้วสิได้มี กำลังใจเฮ็ดคลิปให้เบิ่งต่อไป แค่นี้นะคะเนาะ สวัสดีค่ะ